สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูปลาสละแดดเดียวทอดอร่อยๆจ้า ก่อนอื่นนะคะ ให้นำปลาสละแดดเดียวของเรามาล้างทำความสะอาดก่อนจ้า ปลาสละเป็นปลาทะเลจ้ะทุกคนทำแดดเดียวก็อร่อยนะคะ เนื้อของเขานะคะ จะนุ่มนะคะ แล้วก็เหนียวอร่อยนะคะทำปลาแดดเดียวนี้อร่อยมากๆ หรือจะไปต้มยำทำแกงเอาไปนึ่งเอาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื้ออร่อยทุกอย่างเลยค่ะนะคะ เนื้อปลาสละจ้ะทุกคน หลังจากที่เราทำความสะอาดปลาสละแดดเดียวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อนะคะ เวลาเราทอดนะคะ มันจะได้สะดวกค่ะนะคะ ชิ้นจะไม่ใหญ่เกินไปนะคะ มันจะได้ไม่เต็มกระทะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการหั่นปลาสละแดดเดียวของเราเลยค่ะ ปลาสละของเรานะคะ ชิ้นนี้ก็น่าจะหั่นได้สักประมาณสัก สี่ห้าชิ้นน่าจะได้จ้ะทุกคนนะคะ ก็จะทอดพอดีนะคะ หนึ่งกระทะพอดีเลยค่ะนะคะ ทำไมถึงนำมาหั่นนะคะ เพื่อจะได้สะดวกนะคะ ทุกคนนะคะ ชิ้นมันจะได้ไม่ใหญ่เทอะทะเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองน้ำมันจ้ะนะคะ ถ้าชิ้นใหญ่ๆนี้เราต้องเอ่อเทน้ำมันลงไปเป็นขวดนะคะนะคะ ถึงจะทอดกรอบอร่อยนะจ๊ะ อันนี้เรามาลดขนาดนะคะ ให้เป็นชิ้นๆอย่างนี้หนึ่งสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ทอดง่ายค่ะทุกคน แล้วก็ไม่เปลืองน้ำมันด้วยจ้ะ ก่อนอื่นให้เทน้ำมันลงไปในกระทะจ้า หลังจากที่เราเทน้ำมันลงในกระทะเสร็จแล้ว ให้เรารอน้ำมันเดือดสักพักหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยนำปลาลงไปทอดจ้า หลังจากน้ำมันพืชของเราเดือดดีแล้วนำปลาสละแดดเดียวของเราลงไปทอดเลยค่ะ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น ชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่หกจ้ากระทะนี้ได้หกชิ้นพอดีเลยค่ะ หลังจากที่เราทอดนะคะ ปลาสละแดดเดียวของเราไปได้สักพักหนึ่งนะคะ สีสันก็จะเริ่มนะคะ เหลืองอลามสวยน่ารับประทานมากๆเลยจ้า กลิ่นนี่หอมนะคะ ชวนน่ารับประทานจังเลยจ้ะนะจ๊ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะทุกคนนะคะ รสชาตินะคะ ไม่เค็มจนเกินไปจ้ะทุกคนนะคะ รสชาติกำลังพอดีพอดีเลยจ้ะนะจ๊ะ ตรงไหนที่มันยังไม่เหลืองดีแล้วก็พลิกกลับไปกลับมานะคะ จะได้อร่อยอร่อยจะได้เหลืองๆกรอบๆจ้า เราจะกินปลาทอดให้อร่อยต้องใจเย็นๆจ้า ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ อีกสักพักหนึ่งจ้ะนะคะ ดูจากสีสันแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ เริ่มนะคะ เริ่มจะได้ที่แล้วจ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพลิกอีกอีกสักครั้งหนึ่งนะจ๊ะ กลับไปกลับมาอีกสักรอบหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟแล้วล่ะจ้า กลิ่นปลาสละแดดเดียวทอดของเรานะคะ ช่างยั่วยวนชวนน่ารับประทานมากๆเลยจ้า ได้ที่แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเตรียมนะคะ ตักเลยจ้านะคะ ตักเสิร์ฟรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยจ้า ตักเสิร์ฟปลาสละแดดเดียวทอดของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดแต่งใส่จานนะคะ รับประทานอร่อยๆด้วยกันจ้า เดี๋ยวเราก็จะมาจัดจานเลยนะจ๊ะ มาเลยจ้า มาพร้อมๆกันอร่อยๆจ้า เดี๋ยวจัดเรียงใส่จานนะคะ พร้อมรับประทานพร้อมเสิร์ฟเลยจ้าทุกคน ปลาสละแดดเดียวนะคะ หกชิ้นนะคะ เรียงใส่จานก็จะเต็มจานพอดีเลยจ้ะนะจ๊ะ เรียงปลาใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คงต้องขอตัวไปรับประทานปลาสละแดดเดียวทอดก่อนนะจ๊ะ ก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ